สวัสดีครับ สวัสดีครับผม หนุ่มนครยางครับผม คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษครับผม บ่ค่อยได้ลงคลิปแบบนี้โดนแล้วเนาะ มีตั้งแต่เขาเอิ้นหยังก่อ มีตั้งแต่ออนสดครับผม บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปแบบนี้เลยครับ ก็เลย มื้อนี้ก็เลยคิดอยากให้เบิ่งนำซั้นเด้ ไปเก็บผักมาครับผม อันนี้เป็นผัก เป็นกระเทียมครับผม กระเทียมป่า กลิ่นบ่แฮงคือกระเทียมบ้านเฮาครับ ถ้าผู้ใดมักกินกระเทียมกับตำบักหุ่งนั่นไปก็กินได้นะครับ ผมบ่เคยกินดิบนะครับเนี่ย บ่รู้ว่ากินดิบได้หรือบ่ ส่วนมากเขาเจ้าสิคั้นส้มครับผม แต่ผมสิผัดครับ ผมสิผัดใส่กับหมูครับผม ผมสิผัดใส่หมู หมูสามชั้น หรือว่าหมู ข้อหมูย่าง ไอ้ข้อหมู เบิ่งดอกมันครับ กลิ่นเดียวกันกับกระเทียมเลยนะครับ กลิ่นมัน แม่นจ้ะ กลิ่นเดียวกันเลย ลองซิมเบิ่ง ลองซิมเบิ่ง รสชาติกระเทียมเหมือนกันเลยครับ <laughs> กระเทียม <laughs> หอมครับ งามบ่ นะครับ แล้วก็มีอีกผักหนึ่งครับผม นี่สิ ใส่โถไปครับ แล้วจะจัดการล้างนะครับ แล้วก็มีผักอีกผักหนึ่งครับผม ผักอันนี้ครับ ผักกวางตุ้งครับผม ผักกวางตุ้ง แต่ว่าหน้าตามันสิเป็นคล้ายๆ กับผักคะน้าเลยครับผม แม่นจ้ะ หน้าตามันจะเป็นคล้ายๆ กับผักคะน้าบ้านเฮาเลย ต้นบักใหญ่ ลวกกินกับแจ่ว แต่ผมสิแกงใส่ไก่กินครับ นี่นะ ผมสิล้างไว้ แช่ไว้ แล้วก็สิเอาน้ำแช่ไว้ เบิ่งหน้าตามัน เบิ่งต้นมัน งามบ่ งามบ่ครับ งามคือหนุ่มนครยางบ่ <laughs> นี่นะครับ แน่นอนบ่ กินได้ครับ แต่ว่าต้องลวก ลวกก่อน ลวกให้สุก กระเทียมเนี่ยผมบ่เคยกินดิบ แต่ว่าผมสิลองกินกับตำบักหุ่งอยู่ มันคือสิแซ่บ ผมว่า แค่นี้แหละครับผม ซีครับ มารีวิวให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าผักพวกนี้มันก็ต้องทำความสะอาดก่อนนะครับเนาะ รักษาสุขภาพทุกคนครับ FC เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ รีวิวตามสัญญาครับ รีวิวผักที่ไปเก็บมาจากทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ รักษาสุขภาพทุกคนครับ FC ครับ ร่างกายมาก่อนครับผม ร่างกายต้องมาก่อน นี่เรากินผักเยอะๆนะครับ ร่างกายมาก่อน จิตใจตามมาทีหลังครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ